ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกของเราอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 เรื่องที่จะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือว่าการปฏิบัติของพวกเราทั้งหลายนั้น ส่วนหนึ่งสามารถรักษากำลังใจได้ในขณะที่ปฏิบัติอยู่ แต่พอขยับไปทำหน้าที่การงานอื่นๆ ก็ไม่สามารถที่จะรักษากำลังใจให้ทรงตัวเอาไว้ได้ เมื่อสมาธิเคลื่อนคลายออกมา ก็มักจะโดนรักโลภโกรธหลงทำอันตรายได้ทุกครั้ง สำหรับปัญหานี้ความจริงก็แก้ไขได้ง่ายมาก คือเราต้องเพิ่มสติและสมาธิของเราให้มากขึ้น คำว่ามากขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า ต้องได้สติสมาธิในระดับที่เป็นฌานสมาบัติสูงๆ หากแต่คำว่ามากขึ้นในที่นี้ก็คือ ให้เรามีสติระลึกรู้ ในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนอนนั่งกระทำการใดๆก็ตาม เมื่อถึงเวลาก่อนที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ก็ให้ตั้งสติให้มั่นคงเสียก่อนแล้วค่อยขยับสมาธิจะได้ไม่เคลื่อนไม่คลายไปไหน ไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานใดๆก็เอาสติเข้าไปจับอยู่กับอาการเฉพาะหน้าอย่างนั้น อย่างเช่นว่ากวาดบ้านถูบ้าน ไม้กวาดไปทางด้านไหนซ้ายหรือขวาแรงหรือเบายาวหรือสั้น ไม้ถูไปทางด้านไหน แรงหรือเบายาวหรือสั้นให้กำหนดสติรู้อยู่ ไม่ว่าจะหุงข้าวทำกับข้าวซักผ้าก็เหมือนกัน สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบหรือว่าเราไปกระทำต้องมีสติรู้เท่าทัน โดยการประคับประคองรักษาอารมณ์สมาธิของเราเอาไว้เฉพาะหน้า คำถามคือว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าอารมณ์สมาธินั้นเพียงพอแก่การใช้งานแล้ว อารมณ์สมาธิขั้นใดที่เราต้องรักษาประคับประคองเอาไว้เฉพาะหน้า ก็คือในขณะใดขณะหนึ่งที่ท่านทั้งหลายภาวนาพิจารณาไป จนกระทั่งรู้ลมหายใจได้เองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องบังคับ ก็รู้ลมหายใจเข้าออกได้ ไม่ต้องบังคับก็รู้คำภาวนาไปพร้อมกันได้ ถ้าลักษณะอาการนั้นเป็นปฐมฌานละเอียด มีกำลังเพียงพอที่จะกดกิเลส คือรักโลภโกรธหลงให้ดับลงได้ชั่วคราว เราก็แค่เอาสติประคับประคองอาการรู้ลมรู้คำภาวนาเช่นนั้น ให้อยู่กับเรา ตลอดระยะเวลาที่ทำงานทำการต่างๆอยู่ แล้วถ้าหากว่าพังไป หายไปจะทำอย่างไร ก็รีบกลับมาหาลมหายใจเข้าออกของเราใหม่ ถ้าหากว่าทำหน้าที่การงานอยู่ร่วมกับคนอื่น เราไม่สามารถที่จะวางมือจากงานเพื่อมาภาวนา อาตมาเองเคยใช้วิธีเข้าห้องน้ำ ก็คือไปนั่งภาวนาในห้องน้ำแทน คนก็แค่คิดว่าเราเข้าห้องน้ำนานไปหน่อยเท่านั้น พออารมณ์ใจทรงตัวแล้วก็ตั้งสติประคับประคองไว้ ออกมาสู้กับงานต่างๆใหม่ ถ้าเราสามารถทำเช่นนี้ได้ การรักษาอารมณ์ใจของเราให้ปราศจากรักโลภโกรธหลงชั่วคราวนั้น ก็เป็นไปได้และไม่เกินกำลัง เพราะว่าเมื่อสมาธิทำงานอัตโนมัติเราแค่เอาสติไปควบคุม ระมัดระวังไว้อย่าให้สมาธิเคลื่อนคลายออกมา เมื่อเคลื่อนคลายออกมาก็พยายามรีบกลับเข้าไปหาสมาธินั้นก่อน ที่จะโดนกิเลสต่างๆ กินใจของเราได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหากว่าสามารถทำได้ก็จะประคับประคองการปฏิบัติของเรา ให้มีความก้าวหน้า เพราะว่าเราไม่ได้นั่งปฏิบัติอย่างเดียวแล้ว แต่ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม เราสามารถอยู่ในอารมณ์ของการปฏิบัติธรรมได้โดยตลอด ในเมื่อเราสามารถรักษากำลังใจอย่างนี้เอาไว้ได้ความผ่องใสของจิตมีมาก ปัญญาก็จะเกิดขึ้น ทำให้รู้ว่าเราต้องประคับประคองรักษาอารมณ์ใจอย่างไร ต้องคิดต้องพูดต้องทำอย่างไร ถึงจะรักษาอารมณ์ใจให้ผ่องใสปราศจากกิเลสได้ ถ้าสามารถรักษาอารมณ์ผ่องใสปราศจากกิเลสเช่นนี้ได้ต่อเนื่องยาวนานพอ กิเลสไม่สามารถที่จะเกิดได้ ก็จะโดนอำนาจของฌานสมาบัติกด จนเฉาตายไปเอง แต่ถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าการใช้อำนาจของฌานสมาบัติกดกิเลสนั้น เป็นเรื่องที่ลำบากเหนื่อยยาก ก็หันมาใช้ปัญญาพิจารณา ให้เห็นว่าร่างกายของเราก็ดี ของคนอื่นก็ดี ของสัตว์อื่นก็ดี เกิดขึ้นในเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางสลายไปในที่สุด ระหว่างดำรงชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรให้เรายึดถือมั่นหมายเป็นตัวตนเราเขาได้ ให้สภาพจิตของเรารู้แจ้งเห็นจริงตามนี้ ปราศจากความคิดที่อยากจะเกิดอีก มีสภาพจิตที่มุ่งตรงต่อพระนิพพานแห่งเดียว ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็เอาสภาพจิตสุดท้ายของเรา เกาะไว้ที่พระนิพพาน ถ้ายังมีลมหายใจอยู่เราก็ดูลมหายใจรู้ลมหายใจของเราไป ถ้ายังมีคำภาวนาอยู่เราก็กำหนดภาวนาของเราไป ถ้าหากว่าลมหายใจเบาลงหรือว่าหายไปหรือคำภาวนาหายไป ก็ให้เรากำหนดรู้ว่าตอนนี้ลมหายใจเบาลง ลมหายใจหายไป หรือคำภาวนาหายไป ประคับประคองรักษาอารมณ์เช่นนั้นเอาไว้จนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ก็คลายสมาธิมาจะแบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งในการภาวนาและพิจารณาของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลและทำหน้าที่ของเราต่อไป